โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง สิพาเลาะเบิ่งพุ้นน่ะ ป๊าย บักหลายๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ พี่ พี่ พร พร พี่ พี่ โอ้ย พี่ เด้อ อย่าเหยียบนี่ อ๋อ พร ที่มันลึกๆ ป๊าด บักหลายตัวนี้ โอ้ย หมาน พี่น้อง หมาน อีกหมู่หนึ่ง เอาดอกน้อยคือบ่เอาทางลุ่มเด้อ
เอา
หมู่หนึ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง สิพาเลาะเบิ่งพุ้นน่ะ ป๊าย บักหลายๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ พี่ พี่ พร พร พี่ พี่ โอ้ย พี่ เด้อ อย่าเหยียบนี่ อ๋อ พร ที่มันลึกๆ ป๊าด บักหลายตัวนี้ โอ้ย หมาน พี่น้อง หมาน เก็บเอาให้ได้ฮากต้นๆ มันเด้อ นี่พร นี่ โนนนี่นะ นี่ บักหลายนี่ เออ นี่ดอกหาก็ออกก็มีนี่ เออ ก็คักขนาดเลย ว้า เป็นหมู่บักใหญ่เนาะ เห็ดปวกอันนี้กันเนาะ
บ่ เห็ดปวกนี่ก็ใหญ่
เห็ดปวกฟานเนาะ นี่กำลังออก เห็นบ่ จิ้มๆ ทางลุ่ม เออ เออ เออ
เปื่อยแล้ว
เนาะ โอ้ เสียเฮามาคบหานี่ซาพุ้นเนาะ โอ้ คันมันบ่บานมื้อนี้เฮาก็บ่เห็นนี่นะ
เมื่อวานนี้
นี่ นี่พอนี่ ว้าว ว้าว พี่น้อง บักหลายเลย มันมีบักใหญ่ พี่ พี่ ออกนอกพี่ พอนี่ นี่ดอกนี่ เนาะ เสียแต่ว่าป้ายฝนตกหลายมื้อสิเนาะ คันฝนบ่ตกนี่งามขนาดเลยนะคน ป๊าด คักแท้คักว่า ดอกใหญ่ขนาดเลย นี่ ดอกบาน ดอกใหญ่เลยสิเจ้าเอ้ย เด้ อยู่เทิงหั้นยังมีเด้อ เออ บ่แม่นเนาะ ใบไม้ อ้าว เด้ๆ พรแม่นบ่ บ่แม่น หมดกันเจ้าเอ้ย เดี๋ยวเลาะเบิ่งต่อ ดู โอ้
ตรงนี้เฮาไปไว้แล้วมันสิเปื่อย
ปาดคัก โอ้ คันได้แบบนี้เบิดเลยคักขนาดเลยเนาะ
ได้ที่เทิงนี่นะ
พุ้นน่ะ หาต่อพี่น้อง โอ้
ปวกขาว
เห็ดปวกขาว โอ้ กำลังออกงามๆ พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ออกหลายดอกนะ โอ้ ตัวนี้ก็ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย สิเจ้านี่ อุ้ย เสียงระเบิดพี่น้อง หาเห็ดปวกอยู่แต่ว่าเสียงระเบิด กำลังงามๆ เลยสิเจ้า